สวัสดีค่ะ
อาจารย์ผมมีเรื่องจะถามความในใจกับอาจารย์หน่อย <laughs> ผมเห็นท่าทีของรัฐมนตรีภูมิธรรมจะไปฟ้องคนนู้นคนนี้เขาอะไรเขาเนี่ยมันควรไหมอาจารย์นะโดยอาการเนี่ยอาจารย์
ค่ะ พี่คิดว่าเขาควรจะฟังมากกว่าที่จะฟ้อง
ฟังมากกว่าฟ้องเหรอ
ใช่เอ้า คณะการเมืองเขาบอกว่าเสียงประชาชนเป็นเสียงสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันเวลาหาเสียงอาจารย์
เอ้าแต่ว่าตรงนี้เขาก็ควรจะคิดสิว่าเราเป็นเสียงสวรรค์
ใช่ไหมฮะเออ
เอาอย่างนี้ต้อง
ครับ
ที่ผ่านมา ตั้งแต่เราเริ่ม มีความขัดแย้งกับกัมพูชา
อ่ะครับ
ผู้คนเขาก็สังเกตสังกา การเดินหน้าของรัฐบาล
อืม
และเมื่อเขาสังเกตสังกาแล้ว มันก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัย
อืม
ว่า ประเทศไทย เหนือกว่ากัมพูชาทุกมิติ
ครับ
เศรษฐกิจความเจริญก้าวหน้าแสนยานุภาพ เราเหนือกว่าทุกอย่าง แต่ทำไมท่าทีของรัฐบาล
อืม
จึงเป็นท่าทีของคนเหมือนกำลังจะแพ้
อันนี้ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ถูกต้อง
ถูกไหมครับอืม
เขามองดูว่าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเกินไปไหม
<laughs>
มาตรการที่เด็ดขาดที่ควรจะทำ ไม่ว่าทหารแนะนำประชาชนแนะนำเขาทำไหมล่ะ
อืม ไม่ทำ
เขาไม่ทำ
อืม
และการพูดการจาของเขา
ครับ
มันเหมือนเขาอยู่ข้างกัมพูชามากกว่าอยู่ข้างไทย
อืมใช่
มันก็เลยเกิดคำอะไรบ้างอ่ะ กบฏ ทรยศ
ครับ
ขายชาติ
โอ้เลยเธอไปนู่นเลยอืม
มันเต็มไปหมดเลย และด้วยอารมณ์ของคนน่ะ
ครับ
ต้อง ฐานก็คืออารมณ์รักชาติ
ใช่
แต่ฐานเดียวกันเนี่ยแต่คนเรานั้นมันมีการแสดงออกไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็มีทั้งสุภาพ
อืม
มีทั้งรุนแรง
อ่า
และมีทั้งหยาบคาย
อืมแตกต่างกันออกไปตรงนี้
มันก็มีทุกรูปแบบ
อืม
แต่รัฐบาลตระหนักไหม ว่าตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะ การกระทำของเขา มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับคนสองคนสามคน
อืม
แต่มันส่งผลกระทบกับประเทศทั้งประเทศ
ครับ
มันส่งผลกระทบกับคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศ
ใช่
แล้วเมื่อเขาเห็นการกระทำรัฐบาลอย่างนี้แล้วแจเขานั่งยิ้ม พอใจ ปล่อยไป
อาจารย์ประเทศเป็นของผมนะ
รัฐบาลอย่างนั้นก็ทำ รัฐบาลมีอำนาจมีเสียงข้างมากมาจากประชาธิปไตย
อืม
เราได้มอบอำนาจให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
อืมอืมประเทศเป็นของผมเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเขาเห็นว่ารัฐบาลทำอะไรไม่เหมาะไม่ควร
ครับ
เขาก็ต้องตำหนิใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอาอย่างนี้ เรื่องของเรื่องเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่า เขมรเป็นคนเริ่มต้นก่อนในการบุกรุกพื้นที่เราใช่ไหม
อืมครับ
เขาเอาทหารอยู่ในเขตแดนเราใช่ไหม
ใช่
เขามาขุดสนามเพลาะใช่ไหม
ใช่
เขาวางกับระเบิดใช่ไหม
ครับ
เขายิงพื้นที่พลเรือนของเราทั้งโรงพยาบาลร้านค้าปั๊มน้ำมัน และชุมชนใช่ไหม
อืม เป็นที่ประจักษ์นั่นเอง
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย เราควรจะมีการตอบโต้ ที่รุนแรงและชัดเจนให้ประชาคมโลกรู้
อืม
แต่ปรากฏว่าการสื่อสารกับประชาคมโลกของเราเมื่อสู้กับกัมพูชา เราสู้เขาไม่ได้เลย ทั้งที่คุณหนูไปว่าเขาไม่เป็นมืออาชีพอ่ะ
อ่าแต่เราต่างหาก
เราต่างหากเราที่ไม่เป็นมืออาชีพ
อืม
เราเฉยเมยกับการที่จะชี้แจงกับชาวโลกเป็นอย่างมาก
ครับครับ
คุณมาเนตไปทั่วเลยทั้งอาเซียนแล้วก็ยุโรป
อืม
แล้วผู้นำเราอ่ะ ผู้นำเราไปไหม
ไปอังกฤษแต่ว่าไม่ได้ไปชี้แจง
ฮะ ต้องได้ข่าวเขาไปเจอใครยังไงบ้างปะ
ครับ
ทีนี้ ในที่สุดแล้วนิด้าเขาก็ทำโพลออกมาใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับ
พอทำโพลมาแล้วคะแนนไว้วางใจรัฐบาลเป็นไงคะ
อืม
ต่ำเตี้ยเรียดินมาก
อืม
ไม่ถึง 10% น่ะ
อืม
แต่เขาไว้ใจทหารน่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแทนที่จะมาคิดฟ้องประชาชนทำไมไม่คิดว่า เรามาพิจารณากันดีไหม
อืม
ว่าที่ประชาชนเขาไม่ไว้ใจเราเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
มองดูการสนทนาในโซเชียลมีเดียของประชาชนว่า คือ Big Data ที่คุณควรจะใส่ใจและนำมาวิเคราะห์
อืม
เขาไม่มีทีมงานตรงนี้เหรอ
มี
เขาต้องมีทีมงานในการจะมอนิเตอร์สิ
มีครับ ใช่
ว่าเวลานี้ประชาชนเขาตำหนิติรัฐบาลว่าอย่างไรบ้าง
ครับ
อะไรที่ประชาชนเข้าใจผิด แล้วว่าคุณ แทนที่คุณจะคิดไปฟ้องเขาทำไมคุณไม่ชี้แจงล่ะคะ
อืมอืม
ทำไมคุณไม่ชี้แจง ส่วนอะไรที่ประชาชนเขาเข้าใจถูก แล้วก็พอเข้าใจถูกแล้วเขาไม่พอใจ คุณก็ต้องพิจารณาสิว่าเขาไม่พอใจเพราะอะไร
อ่า มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่
เพราะ เขาไม่ไว้ใจคุณเพราะอะไร ถ้าจะทำให้ประชาชนพอใจควรปรับอะไรบ้างไหม
อืม
พี่สรุปให้เลยนะถ้าเขาไม่ได้รวบรวม อันนี้ทำให้ฟรีนะไม่คิดตังค์นะ
<laughs>
ข้อแรก
ครับ
ประชาชนมองว่ารัฐบาลไทยหงอกับรัฐบาลกัมพูชา
อืม
ทำตัวด้อยกว่ากัมพูชา แม้ว่าจะมีอะไรที่เหนือกว่าทุกมิติ
อืม
ขาดมาตรการที่เข้มแข็งในการจัดการกับการรุกรานของกัมพูชา จริงไหมต้อง
ครับ
นะคะ
จริงครับจริง เฉพาะรัฐบาลนะอาจารย์
ขณะเดียวกัน
เฉพาะรัฐบาลนะทหารนะเขาไม่สนใจอยู่แล้ว
ทหารเนี่ยเขาพยายามจะทำแต่เขาโดนรัฐบาลเอาเชือกผูกขาแล้วกระตุกอ่ะ
อ่าใช่ครับ
ไม่สามารถทำได้
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยอังเคิลบอกว่า มีเรื่องจะแฉผู้มีบารมีของพรรค
อืม
ตั้ง 3-4 ชั่วโมง เขาก็เลยไม่ไว้ใจว่าโอ้ ทุกวันนี้คุณกลัวเขาโกรธใช่ไหมเนี่ย
อืม
ทำไม่ดีอะไรไว้เหรอ ถึงกลัวเขาแฉ พระอังเคิลเคยพูดว่าไง คนทรยศประเทศได้ทำไมจะทรยศผมไม่ได้แน่
เขาก็รู้นะอาจารย์อืม
เราก็เลยมานั่งคิดเฮ้ย ไปทำอะไรไว้ที่ทำให้อังเคิลพูดว่า ทรยศ
อืมน่าคิดน่าคิด
แล้วนะอังเคิลบอกว่าโอ้ยมีนักเงินการเมืองไทยเนี่ย เอาเงินเทามาฝากไว้ ตั้งเป็น 20,000 กว่าล้านเนี่ย
บาทนะหน่วยเป็นบาท
สุดท้ายก็มีนักสืบไซเบอร์ไปสืบได้อีกนะ
อืม
ว่าเป็นนักการเมืองหญิงมีอิทธิพลอยู่ทางเหนือ รวบรวม ทรัพย์สินเงินทองจากโคตรเหง้าสักราชตระกูลเดียวกันไปฝาก
อืมอ่า
คุณกลัวเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้ประชาชนเขาก็มองว่าเฮ้ย ให้อยู่ต่อไปได้ยังไงเนี่ยเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาตินะ
ใช่
และยิ่งคลิปที่ uncle เอามาแฉคุณหนูว่าไง คุณหนูบอกว่าคุณหนูและ uncle เป็นเราอะเรา
ใช้คำว่าเรา
แต่ว่าเป็นพวกเดียวกัน
ใช่
แต่ทหารเป็นใครคะ
คนละพวกกัน
เป็นฝ่ายตรงกันข้าม
อืม
ที่พูดจาเอาสาระอะไรไม่ได้ เพราะแค่พูดเอาเท่ แล้วคนอะไร ไปสัญญากับผู้นำกัมพูชาว่าอยากได้อะไรให้บอกมา จะจัดให้ตามที่ขอเอา แบบนี้ใครจะกล้าไว้ใจอ่ะ ถ้าเกิดเขาขอปราสาทสามปราสาทมาจะให้เขาเหรอ
อืม
เขาขอช่องบกมาจะให้เขาเหรอ
ไปพูดซะอย่างนั้นเนี่ย
เขาขอเขียนแผนที่ใหม่
อืม
เอาเป็น1 ต่อ 200,000แทนที่จะเป็น1 ต่อ 50,000จะยอมเขาเหรอ
ครับ
เขาจะแบ่งผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติใต้เกาะกูด 50-50 จะยอมเขาเหรอ
อืม
เอาถ้าแบบนี้คุณไปพูดแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนเขาระแวงได้ยังไงฮะ แล้วเวลาทหารทำอะไรอ่ะ ชอบพูดจา ไม่สนับสนุนทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องการปิดเปิดดินแดนทหารก็มีมาตรการของเขามีการไปบอกว่าไง ก็ทำตามที่กัมพูชาเขากำหนดสิเอ้า
<chuckles>
ทำไมเขาตั้งเงื่อนไขกับเราได้แต่เราตั้งเงื่อนไขไม่ได้
เออทำไมอืม อันนี้ถามรัฐบาลนะทำไม
ใช่ แล้วเขาถล่มโรงพยาบาลของเรา
ครับ
พูดไหมบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืมใช่
ไปพูดทำไมว่าเขาไม่ตั้งใจ เรากำลังจะนำเอาประเด็นนี้ไปฟ้องเขาว่าเป็นอาชญากรสงครามทำผิด ไอ้สัญญาออตตาวาเพราะคุณมายิงพื้นที่ที่เขาห้ามยิงโรงเรียนโรงพยาบาลชุมชนถูกไหม
ครับ
แต่รัฐบาลเดินไปพูดเขาไม่ได้ตั้งใจ ยิงมาแล้วมันโดน พูดอย่างนี้ไม่ต้องฟ้องแล้ว
เจริญละ
กัมพูชาวางกับระเบิด ทหารเราไปเหยียบขาขาด
อืม
พูดว่าไง ก็ต้องมีความระมัดระวังในการลาดตระเวนเอา เขาลาดตระเวนในดินแดนของไทยใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ได้ข้ามไปลาดตระเวนในดินแดนกัมพูชานะ
ใช่
แทนที่คุณจะต่อว่าต่อขานกัมพูชาว่าคุณเอามาระเบิดมาวางได้ยังไงกลับไปบอกว่าทหารไม่ระมัดระวัง
อืม อืม
อะไรของคุณ
ตายเพราะปากเลยนะเนี่ย <chuckles>
ใช่ ใช่ไหมคะ แล้วตอนไปเจรจาที่มาเลอันนี้ตามข่าวนะจริงเท็จไม่รู้
อ่าครับ
เขาบอกว่าเราตั้งเงื่อนไขอะไรไม่ได้เลย แต่กัมพูชาเขาตั้งเงื่อนไข
อืม
ไม่ต้องพูดถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นพูดไปข้างหน้าว่าเราจะหยุดยิง เขาบอกเราก็ตามนั้น ที่จริงอะเราควรจะตั้งเงื่อนไขว่าอ้าวมันต้องคุยกันก่อนว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ใช่
จะไปโจรกระโจนไปข้างหน้าเลยแล้วตกลงที่ทำมาใครผิดใครถูกนี่ไม่คุยเลยเหรอ
อย่างน้อยต้องเคลียร์เรื่องกับระเบิดก่อนอาจารย์ครับ
ก็นั่นไง
เออ
เรื่องยิงโรงพยาบาลเรื่องการวางกับระเบิด เรื่องการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ใช่ไหม เรื่องการเอาธงไทยไปเหยียบย่ำ
ต้องคุยก่อน
มันต้องคุยสิ และ กัมพูชาละเมิดการตกลงหยุดยิงกี่ครั้งแล้วโต้ง
อืม600กว่า
แล้วเคยละเมิดไหมเคย อะไรประนามไหม
ขอโทษไม่มีไม่มีเราไม่เคย
ไม่เคยประนามเลย
อืม
เขาทำเราขนาดนี้ไม่เคยประนาม ถ้าเป็นสงครามข่าวสาร แพ้หลุดลุ่ยเลยใช่ไหมคะ
กลับ
เขาที่ถูกว่าไม่เป็นมืออาชีพอ่ะ เฮ้ย ทำดีกว่าเราเยอะแยะเลย นะคะ ประชาชนก็สงสัย ว่าเฮ้ยตกลงทำไม่เป็นหรือตั้งใจที่จะไม่ทำ
นี่แหละอันนี้แหละอืม
มันมีสิทธิ์ถามใช่ไหมโต้ง
ใช่ครับ
หรือคุณจะไปฟ้องว่าไปกล่าวหาคุณ เขาไม่ได้กล่าวหาเขาถาม
อืม
ว่าทำไมไม่ทำ ทำไม่เป็น ทำไมไม่หาคนทำเป็นมา
อืม
ถ้าทำเป็น แต่จงใจจะไม่ทำเพราะอะไรเหรอ ทั้งหมดเหล่านี้มันก็เลยทำให้ประชาชนนั้นบอกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจ
อืมใช่
รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ลาออกเถอะนั่น
<laughs>
เขาเรียกร้องให้ลาออก บางคนนะ ไม่พอใจรัฐบาล ถึงขนาดพูดสองคำ ที่หลายคนไม่อยากให้พูด
อืมเอา ครับ
ประกาศกฎอัยการศึกเถอะ
โอ้
เพราะถ้าเกิดประกาศกฎอัยการศึกก็แปลว่าทหารเป็นใหญ่กว่าพลเรือนใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาก็มีความรู้สึกว่ารัฐบาลตอนนี้มันเป็นตัวขวางการทำงานของทหารเลยให้ประกาศกฎอัยการศึก
อืม
อย่างเช่นเนี่ยเขาอยากจะได้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ย
ก็ไม่ให้เขา
เขาก็เลยรับบริจาค พอเขารับบริจาคก็ยังมีดราม่าอีกว่าไม่ต้องเลยอยากได้อะไรแจ้งมาเดี๋ยวรัฐบาลจัดให้จริงเหรอ
แล้วเมื่อไหร่จะได้นะครับเมื่อไหร่จะได้อาจารย์
แล้วนั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำว่าอัยการศึกขึ้นมา
อืม
อีกคำหนึ่งประชาชนบางคนพูดเลยนะ เอาเหอะ รัฐประหารดีไม่ดียังไงตอนนี้ถ้าจะรัฐประหารทำเลยยินดีสนับสนุนแน่
อืม เป็นงั้นเลยนะ
ประชาชนพร้อมสนับสนุนกฎอัยการศึกมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทั้งหมดนี้มันแสดงว่าอะไรจ๊ะ
อาจารย์หายไปไหน <laughs> นะครับคงได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะครับ หรือกลับมาอีกอาจารย์ครับ
คือเวลานี้มันแสดงว่าอะไร มันแสดงว่ามนต์เสน่ห์เขาไม่เหลือแล้ว
ฮะฮะ
ประชาชนถึงได้ว่าขนาดนี้ การบริหารประเทศของคุณก็ล้มเหลว เพราะฉะนั้นพี่ขอสรุปตรงนี้นะ
ครับ
คำว่าฟ้องลบออกเถอะ เปลี่ยนเป็นคำว่าฟัง ฟังเสียงสวรรค์ของประชาชน อย่าคิดที่จะฟ้องประชาชนเลยนะเจ้าค่ะ
ครับได้ครับ
คุณรัฐบาล
รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีค่ะ